มาค่ะ พาทุกท่านมาชมเครื่องสีข้าว ไอเทค รุ่นท็อปของเรา วันนี้พระอาจารย์มาชมเครื่องสีข้าวโดยเฉพาะเลยนะคะ ขับรถมาจากราชบุรีเลยค่ะ ดูข้อดีของรุ่นนี้กันเลยค่ะว่ามีอะไรบ้าง ตัวนี้นะคะมีระบบคัดเมล็ดพันธุ์ที่เสถียรที่สุดในตัวเลยค่ะ จากวิดีโอนะคะจะเป็นการสาธิตการคัดเมล็ดพันธุ์ค่ะ จะแยกถึงสี่ทางเลยด้านหน้านะคะ จะคัดข้าวเกรดดีข้าวเม็ดเต็มมาด้านหน้าและอีกสามทางค่ะ จะถูกคัดสิ่งเจือปนต่างๆ ดอกหญ้าข้าวลีบออกหมดเกลี้ยงเลยค่ะ รุ่นโปร สโตรม-เทค สี่แรงม้าใช้ไฟบ้านได้เลย มอเตอร์แรง มอเตอร์ได้มาตรฐานแน่นอนค่ะ ระบบสีข้าวครบวงจรมากๆค่ะ เพราะรุ่นนี้นะคะ สามารถล่อนทำความสะอาดข้าวเปลือกก่อนลงสี จากนั้นข้าวเปลือกจะถูกสี